สวัสดีครับพบกับผมน้ำมิตรอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมมามาดูเจ้าเรืออลูมิเนียม STACER สามเจ็ดเก้า prolines นะครับ ตัวนี้เป็นเรืออลูมิเนียมขนาดไม่เล็กเกินไม่ใหญ่ไปนะครับ กลางๆ คือกาบของเขาจะสูงนิดนึงนะฮะเรือ แล้วก็จะเป็นเรือทรง Explorer นะครับค่ายนี้คล้าย Quintech นะครับ เรือรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะยืนนิ่งมากนะครับ บนน้ำยืนตีปลาตกปลาสบายมากลำนี้ มาพร้อมเครื่อง yamaha สามสิบ แรง แล้วก็มี trim นะครับ trim tab ให้นะครับ ตัวนี้สามารถปรับ trim ได้นะครับ control Yamaha นะฮะ trailer ชุบ galvanize นะครับ แล้วก็นิโกต้าเอทนะครับสี่หกปอนด์ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูวิ่งดีกว่านะครับ ว่าในน้ำเรือลำนี้จะวิ่งแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ครับก็มีน้าๆ request มาเยอะนะครับว่าอยากให้สอนขับเรือนะครับ อันนี้ก็ พอดีเรือรูลำนี้เนี่ยมันมี handle แล้วก็มีพวงมาลัยมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีก่อนละกันว่าจากคนที่ไม่เคยจับเรือเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ ถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็นสำคัญมากนะครับต้องมีชูชีพนะครับจะเป็นชูชีพโฟมธรรมดาหรือจะเป็นชูชีพแก๊สอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับขอให้มีไว้เพื่อ save ตัวเองด้วยนะครับ มามาดูที่เรือครับ เรือการใช้งานมันมีอะไรบ้างนะครับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยจะมี handle ตัวนี้นะครับคือการควบคุมเกียร์นะครับ เรือก็จะมีแค่เกียร์สับเดินหน้านะฮะอย่างนี้ เกียร์ว่างนะครับถอยหลังนะครับ โดยการที่เราจะใช้ยกใช้นิ้วบีบ บีบตัวสีแดงนี้นะครับข้างล่าง handle นั่นนะครับบีบแล้วกดเดินหน้านะครับ สับถอยหลังสับได้เลยไม่ต้องบีบเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็ต้องสับ บีบตัวนี้นะครับแล้วกลับกดเกียร์ถอยหลังนะครับ ตรงนี้เป็นกุญแจสตาร์ทนะฮะกุญแจสตาร์ทเรือและตรงนี้ที่เห็นเป็นสายนี่คือสาย safe นะครับ safety สำหรับเวลาใส่ที่แขนถ้าเรามีอุบัติเหตุบนเรือ ตัว safety นี่จะดึงดึงให้หลุดอย่างนี้นะครับแล้วเรือจะดับเครื่องจะดับเรือเราจะไม่วิ่งต่อไปเพื่อไปชนอะไรนะครับตัวนั้นคือคือ safety ถ้าตัวนี้ไม่ได้ใส่ไว้จะสตาร์ทไม่ติดนะครับต้องใส่ไว้ทุกครั้งนะครับ ต่อมาก็พวงมาลัยก็ปกตินะครับพวงมาลัยก็เหมือนรถยนต์ทั่วไปนะครับแต่อาจจะ feeling อาจจะแข็งกว่ารถยนต์เพราะว่ารถยนต์มันจะ เป็นอะไรที่นุ่มนวลนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นสายธรรมดา มาที่เครื่องนะครับ ตัวเครื่อง สิ่งที่เราต้องรู้จักเลยคือหนึ่งเลยครับสายกับลูกบีบ ลูกบีบตัวนี้นะครับเป็นการที่ใช้ดึงน้ำมันเวลาเราบีบเนี่ย จากการสตาร์ทครั้งแรกๆนะครับของทุกทริปที่เราจะใช้เรือเราต้องบีบลูกบีบตัวนี้เพื่อดึงน้ำมันจากถังนะฮะเราจะเห็นถังน้ำมันนะครับ นี่นะครับ ถังน้ำมัน เพื่อดึงน้ำมันจากถังเนี่ยเข้าสู่ระบบเครื่องนะครับ และทุกครั้งที่เราใช้เนี่ยครับถังตัวนี้ก็ต้องเปิดให้อากาศสามารถ โฟลเข้าออกได้นะครับตัวนี้นะครับถ้าเราปิดไว้แบบนี้ อากาศเข้าไม่ได้น้ำมันก็ไม่สามารถดึงเข้าระบบเครื่องได้นะครับเครื่องก็ไม่ติดอันนี้ก็ควรรู้นะครับบางคนก็ไม่รู้ปิดเอาไว้ตลอดเอ๊ะทำไมเครื่องเราสตาร์ทไม่ติดเนาะ นี่นะครับสำคัญ ต่อไปมาดูที่เครื่องมั่งนะฮะ ที่เครื่องเมื่อเราบีบลูกบีบตัวนี้แล้วนะครับน้ำมันตึงนะมันตึงมือน้ำมันเข้าระบบแล้ว สตาร์ทครั้งแรกเราควรจะต้องดึงโช้คตัวนี้อันนี้คือโช้คโช้คโช้คน้ำมันคือหมายถึงว่า ครั้งแรกที่เริ่มสตาร์ทเครื่อง ทุกครั้งควรจะต้องดึงโช้คตัวนี้เพื่อให้น้ำมันเข้าได้ดีนะครับ หลังจากที่เครื่องติดแล้วเราก็บีบกลับลงไปนะฮะแล้วก็ใช้เครื่องได้ตามสบายนะครับโอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับอันดับแรก ตัวนี้นะครับ อ่าเครื่องติด อันนี้ผมไม่ต้องดึงโช้คแล้วเพราะว่าเครื่องผมติดมาแล้วนะครับผมแค่สตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับ ต่อไปจะมีอีกระบบหนึ่งก็คือสตาร์ทมือนี่คือ hand อ่าสตาร์ทมือนะครับตัวนี้ ตัวนี้คือสตาร์ทกระชากแบบนี้นะครับเราต้องเปิดสวิตช์ก่อนแล้วกระชาก นี่นะฮะ ระบบกระชากมือเครื่อง outboard เล็กๆตั้งแต่เครื่องอ่าสามสิบแรงลงมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกระตุกมือหมดนะครับ แต่อันนี้คือเราเดินระบบเป็นเป็นเป็นอ่า handle control แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองวิ่งดูเข้าเกียร์เดินหน้านะครับ เรือก็จะขยับนะครับ เมื่อเราต้องการขึ้นน้ำเราค่อยๆแตะ control เร่งเดินหน้านะฮะเรือจะขยับตัวแบบนี้นะครับ เราก็เบานะครับ เนื่องจากว่าวันนี้สวะในแม่น้ำเยอะนะครับผมก็เลยต้องค่อยๆดูด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวขับชนสวะ อ่ะปลดเกียร์ว่างนะครับปลดเกียร์ว่าง เวลาต้องการจะเบรกเรือหรือว่าจุดเรือให้เรืออยู่กับที่เข้าเกียร์ถอยครับ อย่างนี้นะฮะ เรือจะเริ่มอยู่กับที่แล้วเห็นไหมฮะ พอมันอยู่กับที่แล้วเราสับคืนครับสับคืนคือเกียร์ว่าง นะครับ ตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวมาดูตัวนี้อีกทีเดี๋ยวสตาร์ทติดก่อน ตัวนี้คือ trim up down trim up down นะครับตัวนี้ up down ตัวนี้ต้อง control เมื่อไหร่ เมื่อทุกครั้งที่เราต้องการจะเอาเรือขึ้นน้ำครั้งแรกต้องกด trim down ลง เป็นการเตรียมสำหรับให้เรือขึ้นน้ำนะครับเมื่อ trim down ปุ๊บเรือจะขึ้นน้ำไวนะฮะ เมื่อเรือขึ้นน้ำแล้วต้อง up up ไล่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 จนกระทั่ง เรือเราอยู่ในในในตำแหน่งที่นิ่งนะครับ แล้วเราก็ปล่อย นะครับเดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะครับ trim down เครื่องจะลงนะฮะอ่าสตาร์ทเครื่อง ครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นน้ำดูนะครับผม อ่านี่ครับเข้าเกียร์แล้วนะครับ เร่งเรื่อยๆนะครับ Up up trim นะครับ up trim เรื่อยๆ up trim เรื่อยๆนะครับเรือจะนิ่งเมื่อเรือเรานิ่งแล้วนะครับ up up trim จนขนาดที่เรือนิ่งแล้วเราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ เราเร่งเราเติมคันเร่งได้เรื่อยๆนะครับ
วันนี้ลงสามคนด้วยนะคะ
ได้ อันนี้คือเรือวิ่งในระดับที่โอเคแล้วนะครับคือว่าคันหัวน้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเพิ่ม trim ไปเรื่อยๆนะครับว่าเรือจะมีอาการเป็นยังไง เรือเริ่มตกน้ำ เห็นไหมฮะเรือเริ่มตกน้ำแล้วใบพัดเรือมันโดนอากาศมันเลยฟรี นะฮะเราก็ต้องปรับ trim ลงอันนี้คือว่าเราเล่น trim เกินไปแล้วเรือมันจะไม่ได้ระดับ อย่างนี้ได้ระดับนะครับเรือจะวิ่งปกติ ผมเติมคันเร่งอีก ไม่ยากครับไม่ยากขับเรือไม่ยากนะครับแต่ขอให้รู้จักโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู trim down บ้างนะครับถ้าเรา trim down เกินไปเรือจะมีอาการยังไง เรือจะจิกน้ำนะครับแผ่น้ำเริ่มแผ่น้ำนะครับหัวจะจิกน้ำเห็นไหมครับ ทำให้เราเสียการทรงตัวนะครับ นะเห็นไหมครับน้ำจะบานออกข้างๆเรือ trim down มากเกินไป เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ผมจะค่อยๆ up trim นะครับแล้วดูอาการน้ำที่ท้องเรือนะครับ อ่ะไปที่ท้องเรือ up trim นะครับ เห็นไหมครับ อาการหายไปแล้วนะครับเพราะว่า trim เราขึ้นแล้ว up down เป็นยังไงนะนะน่าจะรู้รู้แล้วนะครับลองลองดู เวลาเลี้ยว trim down นะครับ
โอ้
เลี้ยวเสร็จแล้ว trim up นะครับ Trim down นะครับ เดี๋ยวเลี้ยวเสร็จแล้ว trim up นะครับ โอเคครับ ดับเครื่องก่อน ก็ หวังว่า คลิปนี้นะครับจะ ให้ความรู้กับน้าๆที่เริ่มจะเล่นเรือนะครับเรืออลูมิเนียมนะครับ บ้างก็น้อยนะครับ <laughs> ก็คลิปหน้าอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรอีกนะครับก็ลอง request กันเข้ามานะครับเสนอแนะติชมกันได้นะครับผม อยากจะรู้ตรงจุดไหนนะครับเกี่ยวกับเรือนะครับ ก็เรามีความรู้แค่ไหนก็จะบอกให้รายละเอียดทุกอย่างนะครับผมวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าเราจะมีคลิปอะไรมานำเสนออีกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับนะนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ลากลับกันครับ